พี่ต้องเห็นว่าที่กดมาจริงหรือเปล่า
โชว์ไม่ได้มัน ของดีต้องนานๆเห็นทีนะ
อาปะปอนพูดถึงรางวัลนี้หน่อยลูก
ครับผมก็ได้รับรางวัล Best of Mint Six Pack นะครับผมก็เอาตรงๆก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็เขินมากๆเลยเพราะว่า อ่าเป็นอะไรใหม่ๆ ก็ไม่คิดว่าจะได้ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าก็จริงๆมีอีกหลายคนมากที่หุ่นดีกว่าผมครับ
ใจไหมตอนที่เขาเสนอชื่อมีชื่อเราอยู่ในแบบอะไร
ไม่ เออเออมีชื่อเราอยู่ด้วย
ตกใจครับเอาตรงๆก็ เพิ่งรู้ไม่นานเหมือนกันเพราะว่าเห็นในโซเชียลมีเดียเห็นแบบมีแฟนๆแท็กมาอะไรอย่างนี้ก็ ดีใจมากเหมือนกันแล้วก็เขินมากเหมือนกันครับผมใช่
เออทำไมเขินอะไรอ่ะทำไม
คือแบบมันเป็นรางวัลที่แบบ อธิบายไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่าแบบมันก็จะมีความอายๆหน่อยๆบวกกับเราเป็นคนที่อายอยู่แล้วอย่างเงี้ยใช่ใช่
รางวัลว่ายากเลยแต่ซิกแพคน่าจะยากกว่าในการสร้างขึ้นมา
ก็ก็ยากเหมือนกันครับผมใช่มันก็ต้องใช้แบบว่าเวลาในการทุ่มเทประมาณหนึ่งครับใช่
ใช้ใช้เวลากับมันนานไหม เปล่ากว่าจะปั้นแต่ละลูกเนี่ย
ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องการออกกำลังกายเนี่ยก็จริงๆใช้เวลามานานพอสมควรเพราะว่าเราก็เหมือนกับลองผิดลองถูก
อืม
ได้ลองแบบเล่นแบบนี้ออกกำลังกายแบบนี้แต่ว่ามันก็ยังไม่ค่อยเห็นผลสักที
อืม
จนเราได้มีโอกาสลองแบบออกกำลังกายจริงจังบวกกับคุมอาหารเข้าไปด้วยมันก็เลยทำให้ผลลัพธ์มันเร็วขึ้นครับ
ใช้เวลานานไหมพันพอกว่า
จำได้ว่าผมลดน้ำหนักไปประมาณ หกโลภายในหนึ่งเดือน
ฮะ
ตอนตอนก่อนที่จะแบบ ปั้น Mint Six Pack
เดือนหกโลเลย
ใช่ครับใช่
ทำยังไงหกโลเดือน
คือมันเป็นจังหวะที่เราแบบ อ่าพูดตรงๆว่าตอนนั้นเราเราผ่าฟันคุดด้วยเหมือนกับว่าพอตอนนั้นเราเราผ่าฟันคุดเราก็กินมากไม่ค่อยได้ครับผมใช่มันก็ เป็นแบบเป็นช่วงที่น้ำหนักมันลดพอดีบวกกับเราออกกำลังกายกับทานไม่ค่อยได้อะไรอย่างนี้จนแบบเราเห็นว่าเออทางนี้มัน work ดีเราลองแบบตัดสินใจลองคุมอาหารดูดีไหมแต่ทีนี้พอเราลองคุมดูอ่ะ
เออ
work
อืมแต่พอน้ำหนักลดไม่ใช่กล้ามมันจะมาไงมันต้องยังไงต่อมันจะสร้างไง
มากๆเหมือนกัน ใช่ครับจริงๆแล้วอ่าเวลาลดน้ำหนักมันเป็นเหมือนแบบว่าเป็น trick อย่างหนึ่งสำหรับคนที่แบบอยากจะลดหุ่นแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือในเรื่องของการกินอาหารมากกว่าการทานอาหารแบบคือตอนนั้นถึงผมอาจจะลดน้ำหนักก็จริงแต่ว่าผมมีการแบบลดพวกไขมันแป้งโซเดียมหรือของหวานไปหมดเลยแล้วก็ไปเน้นแบบพวกแบบโปรตีนแทนอะไรอย่างนี้ครับผมใช่
แต่อะไรมันทำให้เราแบบเลือกจะมาจริงจังในในการที่จะแบบเออออกกำลังกายอะ
เออจริงจังเลย ออกกำลังกาย
ผมแค่รู้สึกว่าเหมือนกับผม ช่วงช่วงหนึ่งผมแบบกลับไปมองตัวเองในอดีตว่าเราแบบเราเต็มที่กับสิ่งสิ่งนี้หรือยังอะไรเงี้ยเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ยังแบบ กินในสิ่งที่อยากกินเราก็เคยสงสัยกับตัวเองว่าเรารู้สึกไม่ค่อยแบบพอใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับจนแบบ เราเลยหันมาลองคุมอาหารดูลองลดน้ำหนักดูสรุปว่ามันก็ส่งผลดีกับตัวเราเหมือนกันครับผมไม่ใช่ไม่ใช่แค่ในเรื่องของหุ่นนะแต่ว่าเป็นในเรื่องของแบบ เวลาเราเราเต้นอะไรเงี้ยหรือแบบผมทำศิลปินอยู่แล้วที่แบบกับแจสเปอร์อะไรเงี้ยพอผมแบบออกกำลังกาย cardio แล้วทานอาหารแบบพวกผักเยอะๆอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ผมแบบ ป่วยยากขึ้นแล้วก็เหนื่อยยากขึ้นเหมือนกันแบบก่อนหน้านี้แบบนิดเดียวแล้วทำแล้วเหนื่อย
แต่ตอน maintain น่าจะยากยิ่งกว่าตอนลดใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับผมทุกวันนี้ก็ maintain ก็บอกเลยว่าเราก็จะต้องผ่านอะไรมากมาย เช่นแบบน้ำตาลตก อาจจะมีอาการหงุดหงิดหรือแบบว่าหิวง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับผมช่วงช่วงหนึ่งก็ค่อนข้างหนักเลย มันเหมือนกับคนแบบอยากน้ำตาลมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ไปตี้กับเพื่อนได้ไหม
ไปที่กับเพื่อนผมไม่ค่อยไปเลยครับผมคือผมแบบคือหลังจากที่ผมแบบหันมาดูแลสุขภาพคือผมแบบ
จริงเหรอ
เลิกดื่มพวกแบบอะไรพวกนั้นหมดเลย
อืม
เลิกปาร์ตี้อะไรเหมือนกันช่วงช่วงหนึ่งเพราะว่าเราแบบเราอยากแบบ เปลี่ยนแปลงตัวเอง
อืม
ใช่ช่วงเดียวกับที่ตัดผมตอนนั้น
อ่า
ใช่เพราะตอนนั้นเราเจอกันผมยังผมยาวอยู่ตอนวีอาร์ใช่ครับใช่
อยากใช่ใช่ปล่อยผมยาวอยู่
ช่วงช่วงน้ำตาตกมันมีการจัดการอารมณ์แบบจัดการตัวเองยังไงบ้าง
โหบอกเลยนะครับผมว่า ค่อนข้าง สวิงแล้วก็ยากมากๆเหมือนกัน เพราะว่ามันจะเหมือนกับคนที่ไม่สามารถทานในสิ่งที่อยากทานได้เลยเงี้ยมันก็ต้องแบบ
เออ
แต่ก็ต้องบอกตัวเองว่าเราทำสิ่งสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร เราทำอาชีพนี้ทุกคนก็ต้องแบบว่า ผมรู้สึกว่าในในวงการนี้มันมีคนใหม่ๆเกิดขึ้นมาเสมออะไรเงี้ยถ้าเกิดเราไม่แบบ ไม่ไม่เลือกที่จะเริ่มดูแลตัวเองอะไรเงี้ยผมว่ามันก็จะแบบ ลงเรื่อยๆอะผมในมุมมองของผมนะใช่
ตอนนี้ภูมิใจกับร่างทองและเรียกร่างทองได้เต็มปากแล้วนะ
เออต้องสปอร์ตร่างทองแล้วนะเออได้รางวัลมาการันตีแล้ว
ก็
เออ
ด้วยเออ
ใครจะมีรางวัลการันตีแบบนี้
เอาจริงๆผมรู้สึกว่าทุกคนสามารถสร้างร่างทองได้หมดครับผมใช่แต่ว่าผมก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะผมก็เห็นแบบมีแฟนๆหลายๆคนแบบมี mention มาถามเหมือนกันว่าเราอยากจะเริ่มแบบดูแลตัวเองยังไงดีก็จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่ว่าเรา ลดหุ่นสร้างร่างทองเพื่อแค่หุ่นเราอย่างเดียวแต่มันจะดีในเรื่องของสุขภาพการการแบบเวลาเราตื่นมาอะไรเงี้ยมันก็จะ fresh ขึ้นเหมือนกันเพราะว่าเราแบบเราทานน้ำที่แบบเพียงพอหรือแบบเรากินผักเยอะวิตามินก็จะเยอะทำให้ผิวเราสวยขึ้นด้วยครับผม
เพื่อนๆในค่ายมีมาขอให้คำปรึกษา
ใช่ ก็ก็มีบ้างครับผมมีบ้างใช่ก็เราก็มีโอกาสได้แนะนำไป ใช่ครับผมอย่างอย่างเพื่อนผมคนหนึ่งดิวดิว
ดิวดิวอ่ะดิวดิวดิว
ดิวใช่ครับผมดิวก็เป็นช่วงหนึ่งที่แบบตอนนั้นผมถ่าย Leap Day ด้วย
อืม
แล้วผมก็ทานอาหารแบบ clean มากๆช่วงหนึ่งตอนที่เราไปออกกองอะไรเงี้ยก็แบบมีแนะนำเพื่อนตอนนี้เพื่อนก็หุ่นดีแล้วเหมือนกัน ใช่ครับเออคอลเลกชันหน้านี่ต้องแบบต้องเป็นเพื่อนผมนะใช่
เออ
ร่างทองเวอร์ชันสองที่เป็นแบบ
<laughs> ผมนะครับ
เออ
จริงๆแล้วก็พยายามที่จะ ปรับเปลี่ยนให้มันดีที่สุดแล้วกันในในตามแบบช่วงช่วงอายุแล้วก็บทบาทที่ได้รับ เพราะว่าตอนนั้นเราเล่นเรื่อง Leap Day มันเป็นบทบาทของนักนักเรียนอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบพยายามแบบลดหุ่นมาให้มันเหมาะสมกับการเป็นนักเรียนอย่างตอนนี้เรากำลังจะเป็นคุณทีแล้วเราก็อาจจะมีแบบ เพิ่มกล้ามเนื้อขึ้นมานิดนึงอะไรแบบนี้ใช่ครับ
เอางั้นแสดงการดูแลที่ maintain นี่มันขึ้นอยู่กับ งานที่เราจะทำงานที่เราจะทำด้วย
ขึ้นอยู่กับงานที่เราทำใช่ครับใช่ พอทำไปเรื่อยๆมันเหมือนเป็นแบบเป็นการท้าทายตัวเองเหมือนกันนะ เพราะว่าสมมุติถ้าเกิดแบบวันหนึ่งเรา กินแย่แค่นิดเดียวแบบสมมติเราพลาดไปกินแบบเฟรนช์ฟรายหรือไอติมอะรู้สึกผิดแล้ว จากเมื่อก่อนที่แบบไม่เป็นใช่ใช่
เออ
ตอนนี้เดย์เห็นบอกว่าไปขอ request ร่วมกับว่าเออขอให้มีแบบว่าอ่ะพอคนทีปุ๊บเราจะมี request ไหม
คุณทีคุณทีก็จริงๆก็อยากให้เราติดตาม
ฉากที่ได้โชว์ร่างทอง
เพราะว่าผู้กำกับเขาก็ เขาก็จัดให้ทุกคนแบบสาแก่ใจเต็มที่เหมือนกัน
อ่า
สาแก่ใจเลยนะ
เมื่อกี้พูดถึงเจสเซอร์ขึ้นมา มีคิวบ้างไหมคะ
ครับ อะไรครับเจสเปอร์ครับ
มีมีคิวบ้างไหมคะ
เดี๋ยวก็กำลังจะเริ่มมีแล้วครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะยากนิดนึงเพราะว่าผมก็มีถ่ายคุณทีเนาะจุงก็มีถ่ายซีรีส์แบบ
เออ
Dare You to Date แล้วก็ซันต้ากับเพิร์ธก็ใกล้เปิดกล้องพี่พี่บูมกับไอยพี่อู๋ก็กำลังถ่ายอยู่เหมือนกัน
เออ
ก็แต่ว่าเชื่อว่าเดี๋ยวจะต้องหาคิวมาได้แน่นอน
แต่เหมือนต่างคนต่างแยกย้ายกันทำงานกันกันกันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่หรอกครับจริงๆแล้วเดี๋ยวผมว่ามันจะมีช่วงเวลาช่วงหนึ่งเนี่ยที่เราได้มาทำทางนี้เต็มที่เหมือนกัน
เออ
ใช่แต่ว่าตอนนี้เราไปทำใน part ของซีรีส์ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ก่อน
แต่งานซิงเกิลยังจะมีร่วมแอบแอบมาทำกันไว้บ้างไหม
มีแน่นอนครับ เอาเป็นว่าอ่าเส้นทางของ Jasper ยังไม่จบแค่นี้แน่นอนก็ต้องรอติดตามกันนะครับ
อย่างวันเจมีไนน์โฟร์ทก็เอาเพลงของเรา
ใช่
เออไปรอเจอ
เต้นบน
Take It Off ใช่ไหมผมเห็นแล้วมีโอกาสได้ไปดูก็จริงๆทำได้ดีมากๆเลย
ที
เออ
นับถือน้องๆเขาทั้งสองคนเลยนะ เพราะว่าล่าสุดเพิ่งไปสมุยกลับมาเหมือนกันก็ชมไปเหมือนกันว่าคอนเสิร์ตทำได้ดีมากๆใช่
โอเคขอบคุณคร
ครับผม
ตอบดี
ขอบัคุณ
บ
มาก ตอบดีมากๆพี่หนุ่มอยากมีร่างทองเหมือนน้องไหม
ครับขอบคุณครับ
พี่นุ้ยบอกอายุไงเมื่อกี้